สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ Calibrate Electro-Pneumatic Positioner หรือเรียกสั้นๆว่า อี พี อาร์ ในเซตนี้ประกอบด้วย Butterfly Valve ยี่ห้อ เอ โบ หัวขับ Actuator ยี่ห้อ Elomatic เป็นแบบ Double Netting ติดกับ Positioner ยี่ห้อ PowerGenex รุ่นหมด อี พี อาร์ อีกส่วนหนึ่งก็คือ Filter Regulator เป็นแบบ Auto Drain เอฟ อาร์ สิบห้า อุปกรณ์ที่ใช้ในการ Calibrate นะครับ ก็จะมีไขควงแฉก ไขควงแบน แล้วก็อุปกรณ์ปล่อยสัญญาณ สี่ยี่สิบ เบื้องต้นในการ Calibrate ก็คือเปิดฝา ซึ่งในส่วนของ Positioner ที่ใช้ในการ Calibrate เนี่ยประกอบด้วย สอง ส่วนก็คือตัวปรับ Zero กับ Span Span คืออะไร Span คือปรับค่าเปิดสุดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Zero คือปรับค่าปิดสุด ที่ศูนย์ ศูนย์องศา ในส่วนของการเข้าสาย ก็จะมีอยู่สองขั้วก็คือมีขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบ อันนี้เราจะ ในส่วนของ gate supply เนี่ย Positioner รุ่น PowerGenex อี พี อาร์ จะมี gate อยู่สอง gate คือ gate Input กับ gate Output แล้วก็มีชุดต่อไปมี Output หนึ่ง และ Output สอง Output หนึ่ง เนี่ยต่อไปที่ Actuator ในช่องที่ต้องการเปิด Actuator Output สอง ต่อเข้ากับช่องที่ต้องการปิด Actuator ลมในขณะนี้ลมที่เรา supply ไว้ที่ หก บาร์ สังเกตนะครับ ลมที่ pressure gauge กับลมที่ gate input จะเท่ากันหรือใกล้เคียงกัน แล้วก็ สายสีดำ เราเข้าที่ลบ แดงบวก โอเค หลักการ calibrate เบื้องต้นก็คือเราจ่ายสัญญาณที่ สี่ มิลลิแอม สังเกตที่เข็ม gate output เราต้อง calibrate ที่ตัว zero ปรับให้เข็มขึ้นก่อน พอเข็มขึ้นมาระยะหนึ่งเราปรับเข็มลง เพื่อ calibrate ที่ สี่ มิลลิแอม โอเค พอที่ศูนย์นะครับ พอศูนย์เสร็จปุ๊บ เรามาปรับที่ span คือ ยี่สิบ หลักการ manual test ง่ายๆ คือ ถ้าเราปรับมาที่ ยี่สิบ มิลลิแอมแล้วเนี่ย เรามาดูที่ disc ของวาล์ว butterfly valve ครับ disc จะต้องตรง disc จะต้องตรงอยู่ในแนวตรง หรือหรือการ recheck ตรง manual test ตรงนี้ ถ้าเราปรับตรงนี้ครับ ถ้าเรากดแล้ว ไม่มีเสียงลมออกมา ไม่มีเสียงลมออกมา แสดงว่าโอเค อันนี้คือเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ manual test เพราะฉะนั้นเรากลับมาที่ สี่ มิลลิแอมใหม่ ทีนี้เราจะลองเปิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดูนะครับ สังเกต ตัว Positioner ของเรายี่ห้อ PowerGenex จะมีขีดบอก แปด คือเปิดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสอง คือเปิดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบหก คือ เจ็ดสิบห้า ยี่สิบ คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะตั้ง span ยังไง เดี๋ยวผมจะจะลอง รื้อ span ก่อน เพื่อที่จะตั้ง calibrate ใหม่นะครับ โอเค อ่ะโอเค ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่คือที่สี่ สี่มิลลิแอมเห็นไหมครับ สังเกตดูเข็มยังไม่ตกที่ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราต้องหมุนให้เข็มตกก่อน โอเค อันนี้คือหลักการเบื้องต้นใหม่ๆนะครับ งั้นเราตั้งขึ้น หมุนให้เข็มขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค แล้วก็ปรับลง อ่ะ ทีนี้เรามาตั้ง span คือ ยี่สิบ มิลลิแอม manual test ก่อน คือ สังเกตดู ถ้าเกิดเรา manual test แล้วยังมีเสียงออก แสดงว่าค่า span ไม่ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น แล้วเราก็มาดูที่ disc ของ Butterfly Valve จะเปิดไม่ตรง ถูกไหมครับ ทีนี้เราตั้ง span ยังไง ก็คือ หมุนไปทางซ้ายเพื่อบวก แล้วเราก็ manual test กลับมาที่สี่ใหม่ เพื่อทำการ recheck เหมือนเดิมครับ เมื่อมาที่สี่เราก็ต้องปรับ ปรับให้เข็มขึ้นเหมือนเดิม แล้วก็กลับลงศูนย์ อันนี้คือเซตค่าที่ สี่ มิลลิแอมป์เราเซตที่แล้วเรากลับมาที่ ยี่สิบ recheck manual ยังมีลมอยู่ แสดงว่ายังเปิดไม่ตรง เราต้องหมุนไปทางบวก ตรงสเกลตรงนี้จะมีบวกกับลบนะครับ เราต้องหมุนไปทางไปทางซ้ายเพื่อให้สเกลไปทางบวก เพื่อที่ตอนนี้ที่เราดูตอนแรกคือ disc เปิดไม่เต็ม เปิดไม่เปิดไม่ไม่ไม่อยู่กึ่งกลาง โอเค อันนี้เราปรับไปที่บวก เมื่อเราปรับ span แล้วเราต้องกลับไปที่ สี่ มิลลิแอมป์ใหม่เหมือนเดิม แล้วก็ calibrate ไป เราทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องกลับมาตั้งที่ zero ทุกครั้งก็คือที่เอ่อสี่มิลลิแอมป์อ่าฮะแล้วก็ไปที่ ยี่สิบ อันนี้คือไล่ลมออกให้หมดก่อน โอเค เรา manual test โอเค สังเกตนะครับ เสียงจะไม่มีแล้ว แสดงว่า disc valve เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วเรากลับกลับมาที่ สี่ มิลลิแอมป์ใหม่ test ดูฟังก์ชันว่าตรงไหม แปด สอง หก เมื่อเราปิดฝา มันจะมีสเกลบอกชัดเจน อันนี้คือย้อนกลับนะครับ สิบหก คือ เจ็ดสิบห้า กึ่งกลาง ห้าสิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ศูนย์ โอเคครับ วันนี้ก็จบการแนะนำการ calibrate Positioner ยี่ห้อ PowerGenex เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ